ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสามสุราเปลวเพลิงมรกตสหายเชิญนั่งเถิดอสูรกระชากวายุเดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยท่าทีทนง องอาจหลังจากนั้นก็กวักมือเรียกฮานลี่ฮานลี่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาแต่นั่งลงตรงข้ามกับอสูรบำเพ็ญเพียรตามคำพูด หน้าขันแล้วผู้แซ่เฟิงยังไม่รู้ชื่อแซ่ของสหายเลย ข้าน้อยเฟิงซีอสูรกระชากวายุหยีตาลงครึ่งหนึ่งพลางเอ่ยถามด้วยความอ่อนโยนข้าน้อยแซ่ลี่ฮานลี่ลังเลเล็กน้อยพลางเอ่ยอย่างเชื่องช้าหือหือที่แท้ก็คือสหายลี่ในใจของสหายคงกำลังสงสัยสินะความจริงแล้วเท่าหากผู้ บำเพ็ญเพียรคนอื่นมาปรากฏตัวตรงหน้าของผู้แซ่เฟิงถึงแม้ว่าผู้แซ่เฟิงจะไม่ใช่ชนเผ่า ทะเลแต่แปดเก้าส่วนก็คงจับแล้วบีบให้ตายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และอสูร บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเราแต่เดิมก็ไม่อาจสามัคคีกันได้ เฟิงซีลูบมงกุฎสีเงินที่อยู่บนศีรษะอมยิ้มน้อยๆขณะเอ่ย เช่นนั้นในสายตาของอาวุโสเฟิงข้าน้อยชนรุ่นหลังมีตรงไหนที่พิเศษหรือ ฮานลี่รู้สึกใจเย็นเยียบพลางเอ่ยถามพร้อมกับฝืนยิ้ม เจ้าเป็นแค่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นกลางคาดไม่ถึงว่าจะกล้าหาญเข้า มาที่แห่งนี้เพิ่งเคล็ดวิชาเก็บลมปราณที่ยอดเยี่ยมสินะดวงตาของเฟิงซีเปล่งลำแสงสีเขียวแอร์วบหนึ่งพลางเอ่ยอย่างช้าๆเคล็ดวิชาเก็บลมปราณฮานลี่ตกตะลึงชั่วขณะนั้นนึกถึงคาถานิรนามในคัมภีร์หนังสัตว์ใช่แล้วเคล็ดวิชาที่เจ้าฝึกผู้แซ่เฟิงเห็นแล้วรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อยเคยเห็นสหาย เก่าใช้แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเคล็ดวิชาชุดนี้น่าจะเป็นเคล็ดวิชาที่สืบทอดมาจาก สหายเก่าของข้าเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมนุษย์เหตุใดถึงสามแดงฤทธิ์ของมันได้เฟิงซี เผยสีหน้าประหลาดใจออกมาขณะถามแน่นอนว่าฮานลี่เองก็ไม่ยอมเอ่ยถึงเรื่องคัมภีร์หนังสัตว์ง่ายๆพลันไม่รู้ว่าควรจะ ตอบเช่นไรดีจึงเงียบขรึมไปชั่วครู่เฟิงซีเห็นฮานลี่เผยสีหน้าเช่นนั้นออกมาพลันหันกายไปทางด้านหลังแล้วเงย หน้าหัวเราะเบาๆสหายมีต้องกังวลสหายเก่าของข้าตายไปนานหลายปีแล้วข้าเองก็ไม่ได้ต้องการ ให้สหายอธิบายอะไรแต่แค่รู้สึกประหลาดใจกับคนที่ใช้เคล็ดวิชาอสูรของพวกเรา เท่านั้นเหตุผลหลักที่ผู้แซ่เฟิงไม่ได้ลงมือกับสหายก็เพราะเจ้ามีวรยุทธ์ธาตุไม้ที่ บริสุทธิ์อย่างมากมิเช่นนั้นสหายคงไม่อาจมีชีวิตแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เฟิงซีเอ่ย อย่างไม่ใส่ใจเหตุผลที่อีกฝ่ายไม่ลงกับตนเองเป็นเพราะวรยุทธ์ของตนเองเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ฮานลี่ก็รู้สึกประหลาดใจจริงๆใบหน้าตกตะลึงเฟิงซีเห็นฮานลี่ตกตะลึงและไม่เอ่ยอะไรออกมาจึงพลิกฝ่ามือทั้งสองหลังจากที่ ลำแสงสีขาวสว่างวาบมือหนึ่งของเขาพลันปรากฏกาน้ำสีทองที่แปลกตาขึ้นอีกมือ หนึ่งมีถ้วยหยกสีขาวที่งดงามหนึ่งถ้วยต่อจากนั้นเขาจึงเทของเหลวสีเขียวมรกตเข้าไป ในถ้วยหยกกลิ่นหอมของสุราโชยมาคลักคลุ้งชั่วขณะนั้นพลันส่งกลิ่นหอมตลบ อบอวนไปทั่วห้องอสูรรูปร่างเหมือนคนตัวนี้สูดมหายเข้าไปเต็มปอดใบหน้าเห็นความหลงไหล และคลั่งไคล้ออกมาแต่นิ้วกลับดีดเบาๆถ้วยหยกพลันลอยมาอยู่ตรงหน้าของฮันลี่ อย่างนิ่งสงบมาสหายลี่ลองชิมสุราเปลวเพลิงมรกตของผู้แซ่เฟิงสักหน่อยนี่เป็นสุรา วิญญาณดั้งเดิมที่ร้อยกว่าปีจะหมักได้สักไหมีประโยชน์ต่อพลังยุทธเล็กน้อยไม่แน่ว่า สหายอาจสามารถยืมโอกาสนี้บรรลุจุดคอขวดในปัจจุบันได้เชียวนะ เฟิงซีจ้องฮันลี่เขมองอพลางเอ่ยอย่างมีเล่ห์ในฮันลี่ได้ฟังประโยคนี้ตอนแรกพลันตกตะลึงแล้วก้มศีรษะลงมองของเหลวอย่าง สุราที่อยู่ในถ้วยในใจพลันรู้สึกตกตะลึงอีกฝ่ายมองออกแม้กระทั่งพลังยุทธของเขา อยู่ในจุดคอขวดช่างล้ำเลิศยิ่งใหญ่เสียจริงแต่หากบอกว่าสุรานี้สามารถทำให้บรรลุ จุดคอขวดได้นั้นฮันลี่กลับไม่ค่อยอยากจะเชื่อ ยาวิเศษเพิ่มพลังยุทธเขากินเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่ก็เท่าไหร่หากยืมประสิทธิภาพ ของยาบรรลุระดับพลังยุทธได้แล้วก็เขาคงบรรลุเคล็ดวิชากระบี่มรกตดั้งเดิมขั้นที่เก้า ตั้งนานแล้วเหตุใดจะต้องรอจนมาถึงเวลานี้ และยิ่งไปกว่านั้นตอนที่ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีเจตนาสิ่งใดเขาจะกล้าดื่มสุรานี้ไป ตามอำเภอใจได้อย่างไรความคิดที่วนเวียนอยู่ในสมองทำให้สีหน้าของฮันลี่เผยความลังเลออกมา ดวงตาของอสูรกระชากวายุเปล่งแสงเย็นเยียบออกมา ราวกับว่ามองความคิด ของฮันลี่ออกสีหน้าจึงเคร่งขรึมในทันทีทำไมกลัวว่าผู้แซ่เฟิงจะใส่อะไรลงไปในสุราหรือ อย่าลืมละหากข้าน้อยต้องการชีวิตของสหายแค่ดีดนิ้วก็ทำได้แล้วเฟิงซีเอ่ยอย่างเย็นชาท่านอาวุโสพูดถูกต้องแล้วแต่ชนรุ่นหลังอยากรู้สาเหตุที่แท้จริงก่อนนะว่าเหตุใด ถึงไม่สังหารข้าน้อยเสียมิเช่นนั้นข้าน้อยก็อยากระมัดระวังไว้ก่อนจะดีที่สุดสีหน้า ของฮันลี่ซีดเผือกแต่เมื่อเหลือบมองถ้วยสุราที่อยู่ตรงหน้าก็ยังคงเอ่ยอย่างใจดีสู้เสือ ความต้องการของอีกฝ่ายที่อยากให้เขาดื่มสุรานี้ยิ่งเด่นชัดขึ้นความสงสัยในใจ ของฮันลี่จึงยิ่งเพิ่มมากขึ้นเฟิงซีดูเหมือนว่าจะประหลาดใจเล็กน้อยใบหน้าจึงเย็นชาดุจน้ำแข็งร่างกายแผ่ กลิ่นอายเคร่งขรึมออกมาหัวใจของฮันลี่เต้นตึกตักตึกตักชั่วพริบตาปราณแท้ในร่างก็ห่อไข่มุกเพลิงน้ำแข็ง สวรรค์ที่อยู่ในท้องเอาไว้พลางจ้องอีกฝ่ายด้วยความระมัดระวังโดยไม่เอ่ยอะไร หลังจากผ่านไปชั่วครู่คิ้วของเฟิงซีพลันขมวดมุ่นสีหน้าผ่อนคลายลงอีกครั้ง ดูแล้วหากไม่บอกความจริงสหายลี่คงเข้าใจเจตนาดีของผู้แซ่เฟิงผิดไป หลังจากที่ขบคิดอยู่ชั่วครู่เฟิงซีก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม สุราเปลวเพลิงมรกตนี้ไม่เพียงหมักอย่างยุ่งยากต้องเสียเวลาไปหนึ่งร้อยปียัง จำเป็นต้องใช้แก่นสัตว์มารขั้นเปลี่ยนร่างหนึ่งดวงเป็นวัตถุดิบหลักและยิ่งไปกว่านั้น ต้องเป็นเผ่าพันธุ์อสูรกระชากวายุอย่างพวกเราถึงจะมีวิธีการหมักสุรานี้อสูรบำเพ็ญ เพียรที่เหลือต่อให้มีสูตรแต่เป็นเพราะไร้พรสวรรค์ก็ไม่อาจหมักสุรานี้ได้สุรานี้สำหรับ ข้าเป็นแค่สิ่งที่ทำให้ปากท้องพึงพอใจเท่านั้นแต่สำหรับสหายที่เป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับหลอมรวมนั้นหลังจากดื่มเข้าไปครั้งแรกกลับมีประสิทธิภาพในการดึงปราณ แท้ที่อยู่ภายในกายเป็นอย่างมากแล้วทำให้บรรลุจุดคอขวดได้ แน่นอนข้าน้อยจะนำสิ่งของที่ล้ำค่าเช่นนี้มาให้สหายลี่ดื่มทำไมเหตุผลหลักๆก็ คือเพื่อตัวเองเท่านั้นผู้แซ่เฟิงจำเป็นต้องยืมเคล็ดวิชาธาตุไม้ของสหายมาทำเรื่องที่ สำคัญเรื่องหนึ่งแต่ว่าพลังยุทธระดับหลอมรวมขั้นกลางนั้นมันต่ำเกินไปหน่อยแต่ก็ พอจะช่วยได้บ้างแน่นอนเท่าหากสหายฮานยึดมั่นในความคิดไม่ยอมดื่มสุรานี้ ผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นเช่นไรสหายเองก็น่าจะรู้ตัวดีสินะ เฟิงซีรู้ว่าหากไม่อธิบายทั้งหมดออกไปอีกฝ่ายคงไม่มีทางยอมเชื่อฟังจึงเอ่ย คำพูดด้านบนออกไปเสียเลยเมื่อฮานลี่ได้ฟังแล้วใบหน้าพลันเปลี่ยนสีไปหลายครั้งหลังจากที่ผ่านไปชั่วครู่ถึง ได้เอ่ยถามด้วยริมฝีปากที่แห้งผากว่าเท่าหากดื่มสุรานี้เข้าไปแล้วยังไม่มีทางบรรลุจุดคอขวดละ หึหึเช่นนั้นสหายลี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกและผู้แซ่เฟิงเองก็หมักสุราเปลว เพลิงมรกตนี้มาอย่างยากลำบากก็ต้องนำชีวิตของสหายมาชดเชยกันหน่อย เฟิงซีหัวเราะอย่างเย็นชาพลางเอ่ยอย่างสบายใจถึงแม้ว่าฮานลี่จะเดาผลลัพธ์ที่ตามมาถูกแต่เมื่อได้ฟังประโยคนี้แล้วใบหน้าก็ ยังคงกระตุกเล็กน้อยได้ข้าจะดื่มครุ่นคิดเพียงชั่วครู่ฮานลี่ก็สำรวมสีหน้าที่ดำคล้ำสลับกับสดใสไม่แน่นอนเอาไว้ พลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆขณะเอ่ยเฟิงซีได้ยินเช่นนั้นชั่วขณะนั้นพลันเผยสีหน้าดีใจออกมา เมื่อเห็นว่าฮานลี่ใช้มือหนึ่งตบไปบนโต๊ะลำแสงสีเขียวพลันสว่างขึ้นของเหลวสี เขียวมรกตในถ้วยสุรากลายเป็นน้ำสายหนึ่งบินเข้าไปยังปากของเขาที่อ้าค้างอยู่ ฮานลี่ไม่ชิมรสชาติของมันแม้แต่น้อยของเหลวพวกนี้ก็ไหลลงเข้าสู่ท้องทันที เยี่ยมข้ารู้อยู่แล้วว่าสหายลี่จะเลือกตัวเลือกที่ชาญฉลาดมาตามข้ามาข้า เตรียมห้องที่เงียบสงบไว้ให้ตั้งนานแล้วเฟิงซีเผยสีหน้าพึงพอใจออกมาขณะเอ่ย ต่อจากนั้นพลันยืนขึ้นเดินไปยังประตูด้านข้าง ฮานลี่เดินตามเขาไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่เอ่ยอะไรออกมา หลังจากที่ฮานลี่เลี้ยวไปทางซ้ายทีขอวทีตามอสูรบำเพ็ญเพียรตัวนั้นแล้วก็มาถึง กำแพงหินสีแดงเพลิงตรงหน้าเมื่อสังเกตอย่างละเอียดแล้วฮานลี่ก็พบว่ากำแพงหินที่ส่องแสงระยิบระยับนี้คือ ปะการังขนาดใหญ่ที่ถูกตัดมาในตอนที่ฮานลี่กำลังไม่แน่ใจอย่างสุดๆเฟิงซีก็ยื่นมือออกไปจับที่กำแพงปะการัง แสงสีขาวสว่างว่าปากถ้ำขนาดความกว้างหลายจ้างงอปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ หลอมสุรานี้ที่ห้องลับนี่เถิดตามที่ข้าคาดการอย่างมากที่สุดคงใช้เวลาครึ่งปี สหายก็น่าจะบรรลุแล้วถึงครานั้นข้าจะเปิดเขตอาคมให้เจ้าออกมาเองเฟิงซีชี้ไปที่ ปากถ้ำพลางเอ่ยด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกฮานลี่มองไปแล้วเดินเข้าไปในถ้ำด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก เมื่อถึงเวลานั้นต่อให้พูดอะไรอีกก็ไม่มีประโยชน์เมื่อฮานลี่เดินเข้าไปปากถ้ำด้านหลังก็สลายหายไปในชั่วพริบตา ด้านนอกเหลือเพียงอสูรบำเพ็ญเพียรเฟิงซีเฟิงซียืนอยู่ที่เดิมไม่ได้จากไปและมองไปที่กำแพงปะการังสีแดงเพลิงใบหน้า เผยความตื่นเต้นดีใจออกมาหลังจากผ่านไปชั่วครู่แสงสีขาวพลันสว่างวาบมันพลันเลือนหายไปกับตา ฮานลี่ที่อยู่ในกำแพงปะการังกำลังพิจารณาสิ่งที่เรียกว่าห้องลับ ที่นี่เป็นห้องว่างที่ถือว่าไม่เล็กน้อยความกว้าง สามสิบสี่สิบ จ้างอสูง เจ็ดแปด จ้างอ แต่นอกจากตรงกลางที่มีแท่นศิลาสีเขียวก้อนหนึ่งแล้วก็ไม่มีสิ่งของใดๆอีก สิ่งที่ทำให้ฮานลี่ประหลาดใจเล็กน้อยก็คือกำแพงทั้งสี่ด้านเต็มไปด้วยโพรงเล็กๆราวกับเมล็ดงาอย่างไรอย่างนั้นดูแล้วแปลกประหลาดเล็กน้อย ฮานลี่มองอยู่ชั่วครู่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเดินไปนั่งสมาธิที่แท่นหยกหลับตาทั้งสองข้าง ลงอย่างช้าๆในเวลาเดียวกันก็รวบรวมจิตสัมผัสมาอยู่ที่ใจกลางและเริ่มแผ่ขยาย ออกไปหลังจากผ่านไปชั่วครู่จิตสัมผัสที่สัมผัสกับกำแพงทั้งสี่ทิศก็ถูกดีดกลับมาอย่างไม่ คาดคิดต่อจากนั้นฮานลี่พลันแผ่จิตสัมผัสออกที่ไปมุมอับทุกมุมหลายรออบอ ไม่มีช่องโหว่ใดๆให้ใช้ประโยชน์ได้ฮานลี่ขมวดคิ้วเบาๆพลางลืมตาขึ้นดวงตาเปล่งแสงเย็นเยียบออกมาหลังจากที่ครุ่นคิดแล้วฮานลี่พลันลุกขึ้นจากแท่นศิลาแล้วเดินไปตรงหน้ากำแพง หรี่ตาลงมองกำแพงปะการังที่อยู่ตรงหน้าเล็กน้อยชูมือหนึ่งขึ้นยื่นนิ้วออกไปนิ้วหนึ่ง ชั่วพริบตากระบี่ลำแสงสีเขียวที่ส่องแสงระยิบระยับขนาดหลายชุ่นนอก็พุ่งออกมา จากปลายนิ้วของเขาตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสี่บรรลุขั้นปลาย ฮานลี่ดีดนิ้วเล็กน้อยกระบี่ลำแสงสีเขียวพลันแทงเข้าไปในกำแพงครึ่งชุ่นนออย่างไรซุ้มเสียงเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ใบหน้าของฮานลี่ยังไม่ทันได้เผยสีหน้าดีใจออกมา ลำแสงสีแดงพลันสว่างวาบฉากลำแสงชั้นหนึ่งลอยอยู่เหนือกำแพง กระบี่ลำแสงนี้ถูกผลักออกมาอย่างรุนแรงฮันลี่มีสีหน้าเคร่งขรึมแต่หลังจากที่ครุ่นคิดแล้วเขาก็ยังไม่ยอมล้มเลิก กางมือหนึ่งขึ้นกระบี่เล่มเล็กความยาวหลายชุ่นนอหนึ่งเล่มบินออกจากฝ่ามือหมุน วนล้อมรอบศีรษะหนึ่งรอบพลางหยุดอยู่ที่หน้าอกของฮันลี่ ฮันลี่ไล่คาถากระตุ้นกระบี่ประจุสายฟ้าสีทองจางๆสายหนึ่งยิงออกมาจาก กระบี่ต่อจากนั้นกระบี่เล่มเล็กพลันมีลำแสงสีเขียวหมุนวนอย่างรวดเร็วแล้วเสียบเข้าไปที่กำแพงอย่างรุนแรงเสียงกรีดร้องดังขึ้นวิญญาณที่ชั่วร้ายระเบิดออกกำแพงเรืองแสงสีแดงออกมา สายตาของฮันลี่เผยแววรอคอยแต่ต่อจากนั้นพลันเผยสีหน้าผิดหวังออกมา กระบี่เล่มเล็กที่เปิดทางเปล่งแสงเหมือนฟ้าแลบออกมาแล้วถูกต้านทานเอาไว้ กำแพงสะท้อนแสงห้าสีกลับมากำแพงปะการังนี้คาดไม่ถึงว่าจะถูกอสูรบำเพ็ญเพียรลงอาคมหวงห้ามที่ร้ายกาจ เอาไว้หลายชั้นหากพึ่งแค่ศาสตราอาคมคิดจะทลายออกไปเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ฮันลี่ก็บอศาสตราอาคมเอาไว้ในกายขมวดคิ้วแน่นมือข้างหนึ่งกดไปที่ย่ามอสูร วิญญาณซึ่งอยู่ข้างเอวตามจิตสำนึกเขาเชื่อว่าต่อให้เขตหวงห้ามของกำแพงนี้ไร้กาจมากขนาดไหนก็ไม่อาจ ต้านทานการกัดและกลืนกินของกองทัพแมลงกลืนทองทัพใหญ่ใดแต่มีอยู่นิดหน่อยที่กลับทำให้เขาไม่กล้าปล่อยแมลงวิญญาณพวกนี้ออกมาง่ายๆนัก เวลาที่แมลงพวกนี้กลืนกินเขตหวงห้ามเกรงว่าจะไม่ได้ใช้เวลาเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว เวลายาวนานขนาดนั้นอสูรบำเพ็ญเพียรเฟิงซีจะต้องสัมผัสได้แน่ จากความรวดเร็วของอีกฝ่ายแล้วเขาไม่มีโอกาสได้หนีรอดไปได้เลย เมื่อครุ่นคิดกลับไปกลับมาแล้วฮันลี่พลันเหลือบมองไปทางกำแพงปะการัง อย่างโหดเหี้ยมแล้วกลับมายังแท่นหยกด้วยสีหน้าดูไม่ได้ ครานี้เขาสัมผัสได้ว่าในท้องเริ่มร้อนดูแล้วสุราเปลวเพลิงมรกตจะเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ไม่รู้ว่าสุรานี้มีจุดแปลกประหลาดที่ใดฮันลี่จึงไม่กล้าดูแคลนทำได้เพียงหยุด ความคิดอื่นๆไว้แล้วเริ่มนั่งสมาธิฝึกบำเพ็ญเพียร เมื่อเขาปิดดวงตาคู่นั้นลงหลังจากที่ขมวดคิ้วมุ่นแล้วก็บีบบังคับเพลิงจิตวิญญาณ สีเขียวออกมาจากแก่นจิตวิญญาณทองคำสีสีของเหลวสีมรกตกลุ่มนั้นถูกกดเอาไว้ ชั่วพริบตาก็ถูกเพลิงจิตวิญญาณล้อมเอาไว้ไม่นานฮันลี่ก็นิ่งงันไม่ขยับเขยื้อนด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ขั้นตอนการหลอมสุราเปลวเพลิงมรกตเป็นไปอย่างเชื่องช้าหลังจากผ่านไปเดือน กว่าสุรานี้ก็ยังถูกเขาหลอมไปได้ไม่ถึงหนึ่งในสี่ส่วน ดูแล้วเรื่องที่อสูรกระชากวายุร่างมนุษย์พูดว่าต้องการเวลาครึ่งปีคงจะเป็นเรื่องที่ กล่าวเกินจริงไปจริงๆแต่หากความเร็วยังคงช้าเช่นนี้ก็ทำให้ฮันลี่อดไม่ได้ที่จะรู้สึก ใจร้อนเท่าหากหลังจากครึ่งปีไม่มีทางบรรลุระดับสูงสุดได้จริงๆเขาเชื่อว่าอสูรกระชาก วายุที่ชื่อเฟิงซีคนนั้นจะเด็ดเอาชีวิตน้อยๆของเขาไปอย่างไม่ลังเลแน่นอน ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจลองเสี่ยงเค้นเพลิงจิตวิญญาณออกมาจากแก่นทองคำ ทั้งหมดจึงทำให้เปลวเพลิงสีเขียวหนาขึ้นกว่าแต่ก่อนเกือบเท่าตัวภายในพริบตาก็ ล้อมรอบของเหลวสีเขียวที่เหลือเอาไว้ได้ทั้งหมดฮานลี่ฝืนเร่งลมปราณอย่างไม่เสียดายพลังวิญญาณเร่งขั้นตอนการหลอมให้เร็วขึ้น หากทำเช่นนี้ลมปราณของฮานลี่ก็จะสลายหายไปเท่าหนึ่งเช่นกันทุกๆช่วงเวลาเขาจะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยพลางกลืนน้ำนมวิญญาณหมื่นปีลงไปหยดหนึ่ง เพื่อประคับประคองเพลิงจิตวิญญาณให้ต่อเนื่องไปหลังจากใช้เพลิงจิตวิญญาณอย่างสุรุ่ยสุร่ายไปอย่างนั้นสองเดือนในที่สุดสุราก็ถูก หลอมไปสองในสามส่วนเรื่องหลอมให้หมดจึงกลายเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ฮานลี่ผ่อนคลายลงเล็กน้อยในครานั้นเองเรื่องที่คาดไม่ถึงก็ปรากฏขึ้นวันนั้นเป็นเพราะจิตใจที่ดิ้นรนฮานลี่จึงกลืนไข่มุกสวรรค์เม็ดนั้นลงไปหลังจาก นั้นเพราะความหวาดกลัวที่มีต่ออสูรกระชากวายุเขาจึงพยายามใส่สมบัติชิ้นนั้นเข้าไป ในท้องและไม่ยอมเอาออกมาแต่วันหนึ่งที่ฮานลี่เพิ่งจะสูญเสียลมปราณไปและกำลังคิดจะกินน้ำนมวิญญาณ หมื่นปีลงไปเพื่อฟื้นฟูลมปราณนั้นไม่รู้เพราะเหตุใดอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายที่คลุมไข่มุกเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ ชั้นนอกเอาไว้จู่ๆก็เปลี่ยนรูปไปอย่างไม่มั่นคงอยู่ภายในร่างกาย ฉากนี้ทำให้ฮานลี่ที่กำลังสังเกตสถานการณ์ในร่างกายตกใจจนสติหลุด ครานี้ลมปราณของเขาแห้งเหือดไม่มีทางมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร่งด่วนได้ ดวงตาเห็นผิวชั้นนอกของไข่มุกนี้สั่นสะเทือนเว้านูนไม่หยุดภายใต้ความวิตกกังวลเขา จึงเร่งสุราเปลวเพลิงมรกตที่เหลือใช้ของสิ่งนี้ครอบคลุมไข่มุกเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ที่ไม่ มั่นคงเอาไว้ส่วนจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นนั้นล้วนเป็นสิ่งที่มีแต่สวรรค์เท่านั้นที่จะ ทราบเมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่ไข่มุกภายในกายนี้ระเบิดออกฮานลี่ก็รู้สึกเพียงว่ามือทั้ง สองข้างเย็นเยียบแผ่นหลังมีเหงื่อร้อนๆเต็มหลังสิ่งที่โชคดีก็คือไม่รู้ว่าการกระทำนี้ของฮานลี่เหมือนแมวตาบอดที่พบกับหนูตาย หรือว่าไข่มุกสวรรค์นั้นไม่ระเบิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อถูกของเหลวครอบคลุมเอาไว้ ในที่สุดก็สงบลงในชั่วพริบตาฮานลี่ถอนหายใจยาวๆออกมาปาดเม็ดเหงื่อที่ผุดออกมาบนหน้าผากรู้สึก เหมือนหนีออกมาจากนรกขึ้นสู่สวรรค์เขารีบกินน้ำนมวิญญาณหมื่นปีไปหนึ่งหยดรอจนลมปราณฟื้นฟูกลับมาก็คาย ไข่มุกออกมาพลางเก็บเข้าไปใหม่ด้วยความตกใจ เมื่อเอาของสิ่งนี้ไว้ในร่างกายช่างทำให้ฮานลี่รู้สึกเหมือนเล่นกับไฟอย่างไรอย่างนั้น รอจนจัดการกับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและกำลังดูสถานการณ์ภายในร่างกายอยู่ นั้นกลับพบสิ่งที่น่าตกตะลึงเขาทอลายจุดคอขวดได้ด้วยความตกตะลึงตอนไหนไม่รู้และบรรลุระดับหลอมรวม ขั้นสูงสุดอย่างเงียบเชียบฮานลี่งงเป็นไก่ตาแตกต่อจากนั้นก็รู้สึกทั้งตกตะลึงทั้งดีใจอย่างสุดๆผสมปนเปกัน แต่ครานี้สุรานี้ยังถูกหลอมไม่เสร็จสมบูรณ์ตนเองก็ทลายคอขวดได้อย่างคาดไม่ ถึงนี่จึงทำให้ฮานลี่รู้สึกไม่อยากจะเชื่อจริงๆ เขาลองใช้พลังยุทธของตนเองเล็กน้อยครานี้สามารถปล่อยกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อ เมคาออกมาได้ยี่สิบสี่เล่มและควบคุมได้อย่างชำนาญ นี่ทำให้พลังของเขาเพิ่มขึ้นไม่น้อยทว่าตอนที่ฮานลี่กำลังดีใจอย่างบ้าคลั่งอยู่นั้นก็ไม่ได้ปล่อยสุราเปลวเพลิงมรกตที่ เหลือไปให้สูญเปล่ายังคงนั่งสมาธิต่ออีกสองเดือนกว่าหลอมของเหลวที่เหลือให้หมด และถือโอกาสทำให้พลังยุทธมั่นคง หลังจากนั้นเขาถึงได้เริ่มขบคิดว่าอสูรกระชากวายุระดับเก้าตัวนี้อยากให้เขาทำอะไรและครุ่นคิดหาทางเอาตัวรอดอย่างหนักเวลาล่วงเลยเข้าใกล้ครึ่งปีขึ้นไปทุกวันทุกวันสีหน้าของฮานลี่ก็ค่อยๆเคร่งขรึมขึ้น เรื่อยๆบางครั้งแววตาพลันเผยความกังวลออกมา เพิ่งจะผ่านครึ่งปีไปได้ไม่กี่วันกำแพงปะการังก็เกิดรูขึ้นตรงเวลาต่อจากนั้นอสูร กระชากวายุเฟิงซีพลันส่งเสียงออกมาจากด้านนอก สหายลี่ออกมาเถิดถึงเวลาแล้วไม่ทราบว่าพลังยุทธของสหายพัฒนาขึ้นหรือยัง ฮานลี่ที่นั่งอยู่บนแท่นหยกลืมตาคู่นั้นขึ้นด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกยืนขึ้นโดยไม่ เอ่ยอะไรออกมาสักคำแล้วเดินออกมาเฟิงซีที่อยู่ด้านนอกกำลังหรี่ตาเล็กลงพลางรอเขาอยู่ เมื่อเห็นฮานลี่เดินออกมาอสูรบำเพ็ญเพียรระดับเก้าก็พิจารณาฮานลี่อย่าง ละเอียดหนึ่งรอบหลังจากผ่านไปชั่วครู่ก็หัวเราะออกพร้อมกับตบมือยกใหญ่ เยี่ยมเยี่ยมยินดีกับสหายที่บรรลุระดับสูงสุดดูแล้วสุราเปลวเพลิงมรกตของผู้ แซ่เฟิงจะไม่สูญเปล่าใบหน้าของเฟิงซีเต็มไปด้วยความสุขดูแล้วความสำเร็จของ ฮานลี่จะมีประโยชน์ต่อเขาจริงๆฮานลี่เห็นสถานการณ์เช่นนี้ในใจพลันสั่นไหวเล็กน้อย สหายลี่ตามข้ามาเถิดข้าจะแนะนำสหายสนิทเผ่าสัตว์มันอีกสองท่านให้เจ้า รู้จักครั้งนี้จำเป็นต้องให้พวกเจ้าทั้งสามคนร่วมมือกันเรื่องนี้ถึงจะมีหวังที่จะประสบ ความสำเร็จเฟิงซีหัวเราะคิกคักขณะเอ่ยรู้สึกเบิกบานใจกับฮานลี่เป็นพิเศษ ยังมีอาวุโสอีกสองท่านฮานลี่ได้ยินพลันตกตะลึงใช่แล้วสหายสนิทสองท่านนี้ของข้าล้วนมีพลังยุทธในระดับเปลี่ยนร่างขั้นแรก คืออสูรบำเพ็ญเพียรระดับแปดตามที่มนุษย์อย่างพวกเจ้าเรียกแต่เขาทั้งสองล้วนเป็น เผ่าที่มีพลังฟ้าดินโดยกำเนิดล้ำเลิศจริงๆพลังไม่ด้อยไปกว่าข้าเท่าไหร่นักทว่าหาก เจ้าพบพวกเขาก็พยายามพูดให้น้อยๆหน่อยพวกเขาทั้งสองล้วนเป็นเผ่าทะเลที่แท้จริงไม่ชอบมนุษย์อย่างพวกเจ้าเท่าไหร่นัก เฟิงซีเหลือบมองฮานลี่แอร์วบหนึ่งอย่างมีเลศในพลางเอ่ยเตือน ฮานลี่รู้สึกใจเย็นเยียบพลางตอบรับด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมหลังจากผ่านไปชั่วครู่เฟิงซีก็พาฮานลี่มาที่ห้องโถงในวันนั้นฮานลี่มองปราด เดียวก็เห็นสหายทั้งสองที่อีกฝ่ายพูดถึงผลลัพธ์ที่เห็นทำให้ฮานลี่อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสี สองท่านนี้ท่านหนึ่งมีหัวเป็นมังกรวารีหางเป็นเหล็กกล้าร่างทั้งร่างเต็มไปด้วย เกล็ดสีโลหิตอีกท่านสวมกระดองเต่าหน้าเขียวร่างกายสูงใหญ่เป็นพิเศษ พักเรื่องของอีกท่านเอาไว้ก่อนแต่ผู้ที่มีหัวเป็นมังกรวารีท่านนั้นก็คือมังกรวารี พิษที่ต่อสู้อย่างดุเดือดกับผู้บำเพ็ญเพียรแถวแถวทะเลหมอกในวันนั้นไม่ใช่หรือ ถึงแม้ว่าอีกท่านฮันลี่จะไม่เคยพบหน้ามาก่อนแต่กลับเดาออกกว่าแปดเก้าส่วนเขา จะต้องเป็นร่างแปลงของเต่ายักษ์ที่เพิ่งเลื่อนขั้นตัวนั้นอย่างแน่นอน อสูรระดับแปดสองท่านนี้เห็นเฟิงซีเดินออกมาก็หันกลับมามองพร้อมกัน มังกรวารีพิษท่านนั้นมองเห็นฮันลี่หน้าเปลี่ยนสีดวงตาสีเขียวพลันเปล่งแสงเย็น เหยียบพลางพิจารณาฮันลี่ตั้งแต่หัวจรดเท้ามนุษย์เจ้าเคยพบข้ามาก่อนหรือเขาถามด้วยความเย็นชาอย่างมากถึงแม้ว่าน้ำเสียงจะค่อนข้างสั่นเครือไม่ชัดเจนแต่ก็ฟังเข้าใจได้ เมื่อได้ฟังฮันลี่พลันลังเลใจ ดูแล้วเพราะว่าวันนั้นเขาใช้เสื้อคลุมโลหิตอีกฝ่ายจึงมองไม่เห็นใบหน้าของเขา ชัดเจนนักเช่นนั้นเรื่องการต่อสู้กับมนุษย์ในวันนั้นเขาจึงไม่อาจเอ่ยถึงได้มิเช่นนั้นจะเป็นการหาเรื่องใส่ตัวมากกว่าดูแล้วคงทำได้เพียงหลอกลวงเท่านั้น เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ฮันลี่พลันไอแห้งๆแล้วพยายามรักษาสีหน้าให้ปกติพลางเอ่ยว่าข้าน้อยเคยพบท่านอาวุโสเป็นครั้งแรกเพียงแต่ว่าชนรุ่นหลังมีความรู้ตื้นเขินนัก ไม่เคยพบมังกรวารีตัวจริงมาก่อนดังนั้นจึงลืมตัวเสียกริยาหวังว่าท่านอาวุโสจะให้ อภัยท่ามกลางความจนปัญญาฮันลี่ทำได้เพียงทำตัวให้ต่ำต้อยที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยง ปัญหาที่จะเข้ามา